เผลอแป๊บเดียวนะครับครบรอบ 1 ปีการเปิดให้บริการ M-Flow แล้วที่ผ่านมาเราพยายามปรับปรุงและพัฒนาในทุกๆด้านเพื่อผู้ใช้มีอะไรบ้างมาดูครับ ตอนนี้มีผู้เข้ามาใช้ช่องทาง M-Flow กันมากขึ้นและมีจำนวนสมาชิกประมาณ 446,000 รายมียอดจำนวนรถเพิ่มขึ้นถึงกว่า 524,000 คันแล้วนะครับแสดงให้เห็นเลยว่าใช้แล้วสะดวกจนมีผู้เข้ามาใช้บริการเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องในแอปพลิเคชันก็ยังมีการปรับปรุงสมาชิกสามารถอัปเดตเป็นเวอร์ชันล่าสุดได้เลยนะครับเพื่อความสะดวกในการใช้งานและติดตามข่าวสารต่างๆครับ เราจะคอยพัฒนาระบบและเพิ่มมาตรฐานการให้บริการเพื่อความปลอดภัยและความสะดวกในการเดินทางรวมถึงต่อยอดไปสู่เส้นทางอื่นๆในอนาคตครับ